สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านจ้าพบพ้อกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาละจ้าเป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีของพ่อใหญ่มิชาเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่มิชาเกษียณงานแล้วจ้าเนาะจ้ะเนาะเฮาสองคนก็สิไปฉลองกันจ้าไปฉลองกันอยู่หม่องใดเนาะจ้ะเนาะไปชมคลิปพร้อมๆกันจ้า จ้าตอนนี้เฮาสองคนก็อยู่กันที่ร้านอาหารอันเถอชลาโผกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ภายในร้านอาหารของเพิ่นจ้าตอนนี้เฮาอยู่กันที่ชั้น2เนาะจ้ะเนาะร้านอาหารหม่องนี้สิมี2ชั้นจ้ะซึ่งตอนแรกยายสีดาก็คิดว่าเป็นชั้นเดียวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเป็นหลังคาเตี้ยๆนึงจ้ะแต่ว่า เพิ่นเฮ็ดเป็น2ชั้นจ้ะสิมีบันไดขึ้นมาชั้น2ถึงอยู่ติดหลังกับหลังคาเพิ่นเลยได้จ้ะเพิ่นก็เฮ็ดได้น่ารักน่ารักเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่ร้อนหรือว่าอึดอัดแต่อย่างใดเด้จ้ะเพราะว่าอากาศทั้งเมืองนอกก็อากาศหนาวเนาะจ้ะเนาะก็เลยแบบบ่รู้สึกว่าอึดอัดจ้ะแล้วก็เบิ่งว่าโอ้ยเพิ่นจัดได้แบบน่ารักน่ารักกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะเนาะตอนนี้พ่อใหญ่มิชาก็ เบิ่งเมนูอาหารไปจ้าเลือกว่าสิกินอีหยังเนาะจ้ะเนาะยายสีดาก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศร้านอาหารมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ซึ่งคนก็ยังบ่ทันหลายจ้ะสำหรับชั้น2เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าชั้นล่างนี่คนหลายแล้วเนาะจ้ะเนาะซึ่งยายสีดาก็ได้ย่างผ่านขึ้นมาชั้นล่างนี่คนหลายแล้วชั้น2บ่ค่อยมีปานใดจ้ะกับบรรยากาศก็ดีมากๆเนาะจ้ะเนาะร้านเพิ่นก็จัดได้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยจ้า จ้า หากท่านใดที่เบิ่งคลิปของเฮาแล้วชื่นชอบ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคน แล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮา สำหรับคลิปวิดีโอนี้ยายสีดาก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ หากมีสิ่งใดเนาะจ้าที่ขาดตกบกพร่อง หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า ยายสีดาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ และท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า พบเจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้า สบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย